คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไก่โอ๊กมาแล้วจ้า โอเคนะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ มาวันนี้นะไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับเกมสาวถ้ำของค่าย pg นะเพื่อนๆ วันนี้พกทุนมา ห้าสิบบาท เดี๋ยวจะมาปั่นเกมสาวถ้ำทุน ห้าสิบ นะ เดี๋ยววันนี้นะก่อนจะไปเริ่มเกมนะจ๊ะไก่โอ๊กนะ มีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะเพื่อนๆ กลุ่มแนะนำเกมแตกนะ กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะ ในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการอัปเดตเกมแตกช่วงเวลาเกมแจกนะ สมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนนะ ยังไม่ไปกดเข้ากลุ่มนะ ก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะ ไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วเด้อ มา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวไก่โอ๊กจะเริ่มต้นที่เบ็ดห้าบาทเลยนะเพื่อนๆ เล่นแบบวัดวัดกันไปเลย ไก่โอ๊กมีโอกาสในการปั่นสิบครั้งนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันโอกาสสิบครั้งในการปั่นนี่ไก่โอ๊กจะรอดหรือเปล่ากับเกมสาวถ้ำนะ โอ้ยเหลือยี่สิบห้าบาทเพื่อนๆ ยังไง โอ้ยหวาดเสียวนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่กด ซับสไครบ์ ก็กดให้ด้วยเด้อ โอ้ยไหลดีรัวๆนะ ยังไง อู้แล้วยังไหลต่อมา สีฟ้าแถวสาม อุ้ยเสียดายนะ แถวสามไม่ลงไปลงแถวสองแทนนะ โอ้ได้เงินรางวัลเมกะมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทกับอีกห้าสิบสตางค์นะเพื่อนๆ โอ้โห น่าจะรอดแล้วนะ บวกมาเกือบสองร้อยเลยนะ ไหลช็อตเดียว วันนี้สาวทำเอาเรื่องจัดๆนะ วันนี้ไก่โอ๊กมาตามสาวทำนะเพื่อนๆ ไปดูในกลุ่มกันนะเพื่อนๆในกลุ่มเขาอัปเดตกันว่าเกมสาวทำแตกดีนะ ไก่โอ๊กเลยมาจัดตามเอาแล้วก็เรียบร้อยเพื่อนๆ เข้าฟรีเกมเบ็ดห้าบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันฟรีเกมแรกของเราในวันนี้กับเกมสาวทำนะ จะบวกไปเท่าไหร่ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันจ้า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่กดติดตามช่องไก่โอ๊กมาแล้วนะ รบกวนเพื่อนๆฝาก ไก่โอ๊กก็ฝากเพื่อนๆนะ กดติดตามให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไก่โอ๊กลงนะจ๊ะ โอ้ยพูดพูดผิดพูดถูกนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ไก่โอ๊กนอนน้อยนะ นอนน้อยแต นอนนะ โอเค มัวแต่โม้นะ ได้เงินรางวัลเมกามา สองร้อยสี่สิบสอง บาทเพื่อนๆจากทุนเติมแรกมาแค่ ห้าสิบ บาทนะ ตอนนี้บวกมาจะ ห้าร้อย แล้วนะ ทำเป็นเล่นไปนะกับเกมสาวถ้ำนะ จังหวะมันไหลนะ จังหวะดวงดีๆนะโหเพื่อนๆ ไก่โอ๊กบอกเลยนะ บวกรัวๆจ้า สามหมุนสุดท้ายของเรากับตัวคูณยี่สิบนะ โอ้ยสิบสุดแถว หมุนสุดท้ายกับคูณยี่สิบสองจะแถมหรือเปล่าสาวทำโอ้โหไม่แถมนะ โอเค ได้เงินรางวัลรวมมา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเพื่อนๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับเบ็ดห้าบาทนะ เข้าฟรีเกมได้มา สามร้อยเกือบสี่ร้อยนะ ถือว่าโอเคเลยไม่มากไม่น้อยนะเพื่อนๆ แต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะ เพราะเราปั่นเข้าฟรีเกมเองจ้ามา เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ เดี๋ยววันนี้จะไก่โอ๊กจะขออนุญาตปั่นยาวๆเลยนะ ไก่โอ๊กจะไม่ซื้อฟรีเกมนะเพื่อนนะ จะปั่นหาฟรีเกมเอาเองนะ โอ้โหวายคู่มาอย่างนี้ โอเค มา ตอนนี้บวกมาเจ็ดร้อยแล้ว เอาแล้วก็เรียบร้อย scatter ห้าตัว เพื่อนๆ ไก่โอ๊กปั่นเข้าฟรีเกม bet สิบนะ มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันจะแตกหรือเปล่านะ เกมสาวทำนะเพื่อนวันนี้ปั่นเข้าฟรีเกมไม่ยากนะ สำหรับใครตามได้รีบๆไปตามกันเลยเด้อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะ ก็เข้าไปดูกันได้เลยที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะ ไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะ กดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยจ้า ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะเพื่อนนะ ก็จะมีทั้งลิงก์ทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะ กดเข้าไปที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมไปกดเข้ากลุ่มอัปเดตเกมแตกกันด้วยนะจ๊ะ เผื่อไปดูเป็นแนวทางในการปั่นเด้อ โอเคนะ มัวแต่โม้นะ ไม่ทันได้ลุ้นเลยนะ ได้เงินรางวัลเมกะอีก สามร้อยเจ็ดสิบหก บาทเพื่อนๆ จากทุนเติมแรกมา ห้าสิบ นะ ตอนนี้บวกมาพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ยหายใจหายคอไม่ทันนะ พูดเยอะเกิน โอเค สามหมุนสุดท้ายของเรา สุดท้ายแถมหรือเปล่าโอ้ยสุดท้ายและท้ายสุดนะ โอเค ได้มา สี่ร้อยหกสิบแปด บาทนะ พอไปวัดไปวานะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้จะเล่นไล่เบ็ดไปเรื่อยๆดีกว่านะ เข้าฟรีแล้วก็เปลี่ยนเบ็ดนะ มา ขออนุญาตขยับไปที่เบ็ดยี่เลยละกัน ช่วงนี้นะไก่โอ๊กไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะเพื่อนๆเล่นแต่เกมเดิมๆก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ไก่โอ๊กเล่นเกมไหนให้ดูนะก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนะจ๊ะอู้แล้วก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆเข้า free game bet ยี่สิบ โอ้โหปรับ bet เพิ่มปุ๊บเข้า free game ปั๊บอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวไปลุ้นกัน free game bet ยี่จะแตกหรือเปล่า โอ้โหนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว โอ้ไม่ไหลต่อเลยนะแตกแตกทีเดียวแล้วก็หยุดเลยนะเพื่อนๆ อุ้ยไอ้เขียวยังไงช็อตนี้เกือบสุดแถวอุ้ย สวยงามนะ โอ้ได้เงินรางวัลเมกามาเก้าร้อยหกสิบบาทเพื่อนๆเป็นยังไงเจอไอ้เขียวช็อตเดียวนะบวกมาเกือบพันนะสองหมุนสุดท้ายของเรา สุดท้าย โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีกแปดสิบสี่บาทจ้า โอเคจากทุนเติมแรกมาห้าสิบนะเพื่อนๆตอนนี้บวกมา สองพัน กว่าแล้วยังไงจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้อีกสักนิดสักหน่อยละกันนะ พอไม่น่าเกลียดนะ เอา ไหลทิ้งไหลขว้างอู้วายคู่มาอย่างนี้ ไหลต่อไหมช็อตนี้อู้วายคู่ออกดีมากเอแถวแรกมาเอแถวแรกอู้เสียดาย เอไม่ลงแถวแรกนะ โอ้ลุ้นกันหายใจหายคอไม่ทันนะเชียร์ให้มันลงแต่มันไม่ลง โอ้ตอนนี้บวกมาเท่าไหร่บวกจะสามพันแล้วนะ โอ้ไหลสิบต่อช็อตนี้ยังไง สวยงาม เคแถวแรกมาเคแถวแรก ขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะ โอ้ตอนนี้บวกมาสามพันกว่าแล้วนะเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ bet ห้าสิบนะขออนุญาตปัดเศษสองร้อยนะถ้าเงินลดเหลือสามพันนี่เกโอคอเลยนะ เอายังไงช็อตนี้ได้ลุ้นเด้อ มาหรือเปล่า scatter อีกหนึ่งตัวโอ้โหเอ สุดแถวนะเมื่อกี้นะ มาสิบแถวแรก scatter ยังไงโอ้โหสีฟ้าอย่าลืมสีฟ้านะ ไหลสีฟ้าสุดแถวเลยเมื่อกี้ยังไง ยังไง โอ้ เสียดายนะเพื่อนๆ ไม่เข้า ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เสียใจ ได้เงินรางวัลก้อนโตมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะ โอเคพอดีกว่า อุ้ยเกินคาดนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวโอ๊คบอกว่าถ้าลดเหลือ สามพัน จะพอนะ เล่นปัดเศษไปอีกเมื่อกี้นะ บวกมาอีกพันกว่า อุ้ยโอเคเลยสำหรับเกมสาวถ้ำในวันนี้นะคะ จากทุนเติมแรกมา ห้าสิบ บาทนะ ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย กับอีก เก้าสิบสี่ บาท ก็ถือว่าได้มาพอหอมปากหอมคอนะ ได้มาพอสมควรและพอดีกว่าวันนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะ ก็เข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะ ไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะ กดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยอ่าอย่าลืมเพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็อย่าลืมไปกดเข้ากลุ่มอัปเดตเกมแตกกันด้วยนะ ในกลุ่มนะก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการอัปเดตเกมแตกช่วงเวลาเกมแจกนะ สมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเลยเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะ โอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนนะคะ ดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะอ่าสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ช่องไก่โอ๊กมาแล้วนะ ก็กดให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไก่โอ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ